สวัสดีวันคริสต์มาสทุกท่านค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขสุขกายสุขใจ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไปค่ะ อาหารในวันคริสต์มาสของพวกเราก็ง่ายๆสไตล์ฝรั่งนะคะ วันนี้ยายไหมไม่ได้ซื้อไก่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเรามีแค่สี่คน มีแต่คนทานน้อยๆค่ะพี่น้องคะโดยเฉพาะคุณย่ากับอีหลานะคะ เลยเลือกซื้อไก่ขนาดพอดี พอดีรับประทานนะคะ แต่ว่าซื้อเป็นแบบไก่บ้านที่เลี้ยงตามธรรมชาติ เพราะว่าเนื้อเขาจะอร่อย เนื้อจะออกหนึบๆนะคะ ไม่มันมากมันฝรั่งปอกเปลือกแล้วนำไปต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ อันนี้ค่ะ นี่เป็นของชอบคุณย่านะคะ หอยทาก นี่ค่ะ คุณปู่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ คิดถึงคุณปู่เนาะก็จะมีกุ้งต้มนะคะ มีหมูเค็มแล้วก็แซลมอน ก็จะมีสลัดผลไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือขนมเทศกาลคริสต์มาส bûche เป็นเค้กเป็นครีมเนี่ยค่ะ พี่น้องคะยายไหมก็ช่วงนี้รับประทานแต่ขนมนะคะแอน หน้าตาเค้กก็จะประมาณนี้ค่ะ
สามช็อกโกแลต หนึ่งวานิลลา
มันมีสองรสชาติค่ะ ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้น หลาต้องเป็นช็อกโกแลตแน่นอนเลยใช่ไหมลูก
แน่นอน
นี่ค่ะ ช่วงนี้มีแต่น้ำตาลนะคะ ปกติวันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นวันเกิดคุณปู่นะคะ สิบหก ธันวาคมวันเกิดคุณปู่ สิบเก้า ธันวาคมวันเกิดอีหลา ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวันคริสต์มาส วันที่หนึ่งวันปีใหม่ แล้วก็วันที่สามวันเกิดคุณย่าค่ะ ช่วงนี้พวกเราจะรับประทานแต่เค้ก รับประทานแต่อาหารแบบหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ จะทำการหมักไก่นะคะ ก็มีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยพริกไทย แล้วก็ผงขมิ้นค่ะ นี่จะห่อห่อไก่แล้วนำไปอบค่ะ ไก่ก็จะได้นุ่มๆทีนึง อืม ร้อยค่ะ จากนั้นนำไปอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ใส่เนย อีกวิธีหนึ่งก็คือนำมันฝรั่งไปอบรวมกันกับไก่ไปเลยนะคะ แต่วันนี้ยายไหมจะทำแบบนี้ แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน แบบนี้ก็จะนุ่มหอม มันฝรั่งใส่ลงไปค่ะ แปซิน หรือว่าผักชีฝรั่ง แล้วก็เกลือ นิดหน่อย พริกไทย แค่นี้พอ เครื่องปรุงฝรั่งไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย ไหม หอมเนยมาก รับประทานกับพวกหมูเค็ม พวกแซลมอนลมควัน ได้หมดเลยนะคะ กับเนื้อสัตว์ต่างๆ พี่น้องขาเชื่อไหมคะ วันนี้ยายไหมลืมวัน ลืมวันเวลา จริงๆอ่ะ รู้ว่าเป็นวันคริสต์มาสค่ะ แต่ว่ายายไหมก็ลืมว่าห้างเขาปิดกัน ขับรถไปตั้งแต่เช้า แปดโมงนะคะ ยังมืดอยู่นะ แปดโมงที่นี่ เอ๊ะ ทำไมเงียบจังเลย ร้านขายขนมปังมีเปิดเป็นบางร้าน ขับไปขับไปถึงห้าง รถไม่มีสักคันเลยค่ะ ปกติรถจอดอยู่หน้าห้างเต็มเลย ยังไม่จะไปซื้อหอยหวานกับฟัวกรา ลืมซื้อเมื่อวันก่อน ลืมมือลืมวันนึกว่าเขาเปิดครึ่งวันวันนี้พี่น้องคะยังไม่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ พูดแล้วขนลุก เหมือนกับคุณปู่มาปลุกยายไหมเมื่อคืนนี้ยายไหมกำลังนอนนอนกำลังนอนนอนหลับอยู่ ไม่ไหมเป็นเสียงคุณปู่เป็นเสียงคุณปู่เป๊ะเลยค่ะกับเอามือมาแตะที่แขน แล้วก็ปลุกยายไหมตื่นขึ้นมายายไหมสะดุ้งขึ้นมา ปูปูหันซ้ายหันขวา โอ้ยขนลุกยายไหมคิดว่าคุณปู่แน่นอนค่ะ คือทุกปีวันคริสต์มาสนะคะ คุณปู่จะ โทรมาบอกยายไหมว่า คุณอย่าลืมซื้อหอยนางรมนะ เพราะคุณปู่เป็นคนชอบทานหอยนางรมมากค่ะ แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่คุณปู่น่ะ แกะหอยนางรมไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็จะย้ำว่าอย่าลืมซื้อหอยนางรมนะ เพราะช่วงเทศกาลคุณปู่จะชอบทานมากค่ะพี่น้องคะสงสัยคุณปู่อยากรับประทานหอยนางรมเนาะ คุณปู่คงมาให้พรยายไหมให้พรกับทุกคนเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะจริงๆนะคะพี่น้องคะคุณปู่มาปลุกยายไหมจริงๆนะทั้งเสียงทั้งอะไรใช่คุณปู่หมดเลยนะคะเดี๋ยวยายไหมทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ทำเป็นแบบใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ เรียกเจ้าที่เจ้าทางเรียกคุณปู่มารับประทาน เนี่ยค่ะพี่น้องคะไม่รู้สิยายไหมอยากทำเนาะอาจจะเป็นแบบคุณปู่อาจจะได้รับ หรืออาจจะไม่ได้รับก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ความรู้สึกยายไหมเหมือนกับ คุณปู่มาหา คุณปู่อยากรับประทานอาหารกับพวกเราเนี่ยค่ะ ถ้ายายไหมไม่ทำก็จะรู้สึกไม่สบายใจเนาะ อันนี้ผัดจนเนยซึมเข้าไปในมันฝรั่ง นี่แบบแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้หอมๆ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเรียกน้ำย่อยค่ะ น้องขาไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ว่าจะเทศกาลไหนก็ขาดส้มตำไม่ได้ค่ะ
Ah, je suis contente. Je suis contente.
ของขวัญของใครบางคนค่ะ
Il y en avait plein, plein, plein de partout, il y en avait.
อยู่ใต้ ต้นคริสต์มาสเต็มเลยค่ะ
Tu l'as appelé, il est super.
Voilà, dans le...
Super, j'adore. Tu vas bien, c'est très joli.
อุ้ย
Au Vatican, la messe, une beauté, oui.
อื ม
Les petits qui chantaient et tout. Ça m'a, ça me pleurait. C'était magnifique, magnifique. Les petits sont... C'est beau, les gosses.
Hein. Le livre. Voilà, ça c'est mon livre de Bardella. Philippe de Villiers, Policida.
Bardella, c'est bien. Ah, moi j'en ai un aussi. Oh.
C'est Inès qui a choisi.
Ah.
Oh, qu'il est beau.
<laughs>
Oh, qu'il est beau. Oh, Dieu, qu'il est beau. Oh, Dieu, qu'il est beau.
Eh, il est beau, hein?
Il ne pouvait pas me faire plus plaisir que ça.
Elle a, elle a bon goût, hein?
Je vais donner à papa.
Elle a bon goût.
Mon Dieu, qu'il est beau.
อาเพลูก สิมิยอนคุณย่าชอบน้องหมีมากค่ะ
Mon Dieu, ce qu'il est beau.
Eh oui, il est beau, hein?
Ah, il a pas d'accord.
เอาให้
Ok.
Tu vas me porter chance, toi.
Ça, tu savais pas, hein, non.
Hein? Tu vas me porter.
Hein?
เอ้ ย
Ah bon, j'ai un second cadeau, moi? Ah, mais je m'attendais pas du tout à celui-là, alors.
Tu vas me porter chance, toi. Hein?
Ah, mais ça, alors, je m'attendais pas du tout.
Hein? Tu vas me... C'est bravo. Il est magnifique.
Et euh,
Oh!
après rasage.
Ah, très bien. Boss, c'est une bonne marque.
ให้ป๊า
Très bien,
อามุน เท
Ah oui, ils font beaucoup la réclame.
merci beauté.
Il paraît que c'est très bon.
ไหน
Oui, ils font beaucoup la réclame.
Hum. Un peu de publicité, mais bon, <laughs> c'est pour tout ça, c'est pas grave.
Mais tu sais, je l'ai acheté à Nocibé, hein.
อ๋อ c'est pas grave.
J'ai j'ai
Je sais pas qui c'est qui l'a
Merci beauté.
payé cher pour de vrai.
choisi, lui, mais alors il est beau, hein. Oh,
Ah ouais, sans le.
Oui.
C'est bien.
C'est Elise.
ça me fait pleurer.
C'est Elise, elle a, Elise, elle a choisi, mamie.
Elle choisit bien, Elise, toujours. Ils en font une réclame.
Ouais. Mmh.
Non, mais le bouchon.
Il sent bon, hein.
Moi, j'ai senti avant d'acheter. C'est après rasage, maman.
Il sent bon, hein.
Ah oui, ah oui, ils sont bons, Maï.
Il sent, Maï, tu veux sentir? Il sent très bon.
J'aime bien ou pas?
Ah oui,
Ils sont bons,
j'aime, j'aime beaucoup ça.
oui.
Ça sent très...
อืม อะไร เนี่ย
Elle a oublié, elle a oublié personne.
อู้
Elle a oublié personne.
ไม่มีไอกระดาษห่อของขวัญปิด
Non, non.
ไม่เป็นไรเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้รองเท้า
Magnifique, magnifique.
พอดีเลยรองเท้าใส่ไปขายของเก่าแล้วค่ะ อันนี้คู่ใหม่แบบ
Qui est chaud, hein, c'est,
Oh, qu'est-ce qu'ils sont beaux.
c'est très chaud. Hein.
โอ้ ขอบคุณมาก
J'ai payé cher, hein.
Ah oui.
แบบกันหนาวได้อย่างดีเลยเหรอลูก
Oh, je suis
ใกล้หมดพอดีเลยทำไมหนูรู้อ่ะ
แม่บอก
เอ้าโอ้ยน้องก็เสื้อไผ่เลยอันนี้อะไร
อันนี้หนูอยากลอง จริงๆฟัง
Elle fait très très bien cette crème.
ให้แม่ลอง
Je dis, ça fait très très bien.
อะไรลิปสติกแน่นอนเลยแบบเนี้ย
ลิปสติก
ไหนลูกลูกทายแม่หน่อยมาเนี่ย
โอ้น่าจะไม่ชอบ
ทาย
Oh, qu'il est beau.
ทายแม่หน่อย
Ah, il est beau. Oh, mais tu vas manger, c'est dommage.
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ ชอบสีไหม
Ah, il est beau.
Il est beau la couleur.
Très bien.
สวยอยู่นะโอ้ของขวัญนี่แหละเอ๊ะตุ๊กตาไหน
Ouais.
Ah, je suis trop contente.
อะไรอ่ะ
Regarde quand c'est une tarte aux fraises.
โอ้โหเป็นขนม tarte fraise ขนมอ่า tarte สตรอเบอรี่ค่ะ
Superbe.
Je suis trop contente.
ชุดพละค่ะ
Magnifique.
ชุดเล่นพละที่โรงเรียน ซื้อชุดพละ
Dommage qu'il n'y ait pas le.
อย่างสวยก็ต้องได้เกรดสี่นะ
Ouais.
ชุดพละวิชาพละลูก
Si là, il y a le logo.
ทำไมพูดเล่นกับลูกค่ะ
Il est trop beau.
จะเกรดไหนก็ไม่ เป็นไรค่ะถ้าเรา
Oh, il est beau, il est beau, Elise, il est beau.
ตั้งใจแล้ว
Il est beau.
Ouais, je sais.
เท่าไหนเท่านั้นนะคะ เราทำมาเต็มที่แล้ว จะได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย
Il est beau ou pas?
ไม่เป็นไรพับ ส้มตำเรียบร้อยค่ะ ไก่ย่างก็ร้อนๆ แล้วก็มันฝรั่งผัดเนยนะคะ อ๋อ ยังมีนี่อีกค่ะ นี่เพิ่งอุ่นร้อนๆ หอยทากนะคะ รับประทานกับขนมปัง มาค่ะพี่น้องคะเชิญทุกท่านมารับประทานด้วยกันค่ะ เตรียมอาหารไว้ให้คุณปู่นะคะ มีแต่อาหารที่คุณปู่ชอบทั้งนั้นเลย ปู่ก็จะได้ร่วมรับประทานอาหารกับพวกเราในวันคริสต์มาส ช็อกโกแลต มีไก่ย่าง มีข้าวสวยร้อนๆของคุณปู่ มีมันฝรั่งอบ มีกุ้งแล้วก็หอยทากที่คุณปู่ชอบ องุ่นไร้เม็ด ส้ม แล้วก็ลิ้นจี่ค่ะ อาหารเนื่องในวันคริสต์มาสด้วยกันนะคะ ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำตั้งแต่ชาติที่แล้ว และชาตินี้ จงส่งไปถึงคุณปู่และคุณแม่ของเจรอม ให้ได้รับผลบุญ แล้วก็ได้รับอาหารที่ข้าพเจ้าได้นำมามอบให้ในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ อิทังเมญาตินังโหตุ สุขายะโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข สาธุ เอาไปตรงนี้ ไว้ตรงนั้นลูก ขอบคุณค่ะ มีอีกนะลูกนะ ไก่ตรงกลางเลยค่ะลูกร้อนไหม
ไม่
Oh là là, que c'est beau.
Tu veux que j'ouvre?
Que c'est beau, Maï.
C'est la fête, mamie, c'est la fête.
Oui. À votre bonne santé.
Bonne fête, bonne santé.
Les quatre. Oui, oui, on va taper.
สุขภาพ แข็งแรงนะคะ พี่น้องคะสุขภาพแข็งแรงมามิมามิทุกพอดี
C'est bon le champignon?
bonne santé ทุกรางวัลสุขภาพแข็งแรงค่ะ
Bonne santé surtout. C'est l'essentiel, Maï. À ceux qui ne sont pas là, Maï.
อ๋อ
On pense à eux.
พวกเราคิดถึงคุณปู่แล้วก็น้องสายบุญถึงนะคะ
C'est bon ça.
Ouais, c'est bon le champignon.
สิบงอันนี้เป็นไวน์เด็กนะ คะ
Tu sais que c'est bon ça?
ไวน์แอปเปิ้ล
Bon appétit, bonne fête,
Bon appétit ค่ะ
bonne santé, à la famille aussi et tout. Hein? Ah oui.
หอยหอยทากค่ะ
Ah, parce que
รับประทานกับ
Allez.
J'ai pas compris en fait comment ça sort ce truc.
ขนมปัง
Seulement, tu as raison.
อืมเอามีดมีดจิ้มค่ะ
Je sais pas où elles sont.
Mm. Délicieux.
Bien.
Tiens, maintenant.
Non.
Je la- la- la-
Non, non, j'ai quinze ans, je crache plus.
กินลูกกินไม่ชอบก็กินไปเถอะจะได้ชิมดูว่า เป็นรสชาติ
Là, si tu crois que c'est pas grave,
ยังไงหลาน ไม่ค่อยชอบค่ะแต่อยากชิม
ça c'est mangeable.
On n'attrape pas celui-là, tu te rends compte?
อืมเคี่ยวนี่ค่ะ
Merci.
Et tu vois les attraper.
ของมามีเป็น
C'est incroyable.
เป็นปีก ไก่นะคะ
Un petit bout, hein, un petit bout.
มามีไม่มามีบอกว่าชิมนี้นะพอ
Oui.
Il y en a un qui n'est pas sorti, je crois.
Mm.
Vas-y,
มามี
verse.
Merci, Maï. Ah, voilà.
มามี tout ça y a des crevettes y a tout ça ว่า des crevettes พัง
Tu peux me donner un peu le sel, Maï, s'il te plaît?
Oui, mais j'ai.
แซลมอนกับผักอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องจิ้ม อืม
Elle est belle, la table.
อืม
Mhm.
อ่ะจิ้มส้มตำดูไม่เผ็ดอืมอืมทั้งประตู
Pourquoi tu mets pas de sauce sur ton poulet? T'en mets pas?
Je plus redemander des choses maintenant.
อันนี้
Alors.
Non, mais je te le fais. Elle est où la cuillère?
คุณมอกโซ
Merci, Maï. Merci bien.
นี่มีกุ้ง ตรง นี้ก็มีกุ้งนะคะ
Il est bon, hein?
กุ้งรับประทานกับส้มตำพี่น้องคะคริสต์มาสเรามีอยู่สี่คนค่ะ
Première année.
ปีใหม่แล้วก็วันที่สามก็เป็นวันเกิดคุณย่านะคะ ช่วงนี้มีแต่ช่วงเทศกาล
บอแมนปีที่หนึ่งที่เราแค่สี่
ปีแรก
ปี ปีแรกที่เราแค่สี่
ปีแรกเรามีสี่คน ครั้งแรก ปีนี้ที่เรามีสี่คน ที่เรากำลังจะบอกแบบนี้ค่ะ
หนูบอกถูกอยู่เด้
อืม
ไม่ไม่เข้าใจเฉย
อืม
De quoi?
Je, je prends une autre fourchette.
Ah oui, oui, un deuxième.
Mmh.
ป้าโนยัน
C'est joli, hein?
ลายสวยขนาดไหนก็เอามาเช็ดปากค่ะ จะได้อยู่นะ
Tu t'y attendais pas au deuxième euh, truc.
Ah non.
<laughs> C'est pour ça quand hier tu m'as dit, euh, si je comprends bien, maman elle a plus que moi, je t'ai dit peut-être pas.
ส้มตำพี่น้องจ๋า ส่วนขานี้คิดถึงคุณปู่คุณ ปู่ชอบตรงน่องน่องได้ส่วนขาเหมือนยายไหมแล้วก็คุณปู่ชอบตูดไก่
Ah, c'est pas fini avec le
ค่ะปู่ไม่อยู่ละ
Pas grave, ça. Tu me harcèles.
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะ เผ็ดไหม
เปรี้ยวมาก
ไม่เปรี้ยวหรอก พอดี
เหมือนแม่ไม่ใส่ปลาร้าเลย
อืมไม่ไม่ค่อยใส่
<laughs> Non, non.
Ah non, mais c'est bon, c'est pas fini.
Oui, mais j'en ai vu, moi.
Non, non, c'est les sauts.
Non, mais là.
Ah. Ah. Ah.
Merci, beauté.
เรียกปอมดูเตลสิลูก
Je me suis planté le couteau.
เอาปอมดูเตลสิ นี้ชอบมากแบบนี้แบบนี้นะคะคำใหญ่หน่อยแต่อร่อย โอ้ยล้นสั่ง
แม่หนูทำคำหนึ่งให้ได้ไหม
เอาแบบไหนล่ะคะลูก
อยากทำ
ให้ทำของหนูก่อน
แม่หนูอยากทำคำหนึ่งให้แม่ Cuillère, please.
หมดเลยเหรอ
D'un coup, parce que c'est pour deux mille vingt-six. หนูใส่ให้มันทำให้มันแซ่บดี อันนี้แม่เราต้องเอาทิ้งเขาจับ ไว้
Elles sont bonnes, ces petites pommes de terre.
นะคะ
สิบงนะเบียงคุยอีหลาทำให้แม่เพื่อแม่สองพันยี่สิบหกสุขภาพแข็งแรงนะคะ
Elles sont bonnes.
ทุกอย่างข้างในกับโซเดียมเร็วๆเดี๋ยวมันจะตก
ใส่พริกสักหน่อยสิ
อีกแล้ว
ค่ะชอบเผ็ดเพราะว่าแม่ตำไม่แหลกอะพริกเพราะว่าหนูจะได้กินกับแม่ได้สำหรับแม่ไม่ค่อยเผ็ดค่ะนี่มะกอกแม่ล้นมามีบนซันเตขึ้นง่ายสิลูกเอ้ย
Allez, d'un coup, allez, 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 allez.
Mm. Ne fais pas être,
Le piment, le piment.
อื ม
ne fais pas être grillé.
อืม
อร่อยไหมหนูทำดีไหม
อืม
En fait, j'ai plus faim. Désolée.
ได้เวลารับประทานผลไม้กันแล้วค่ะ มะม่วงยังไม่สุกดีนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ปอก นี่ค่ะ สามสี่อย่างนี้ก็ได้วิตามินเยอะแล้วนะคะ
Mmh. Mmh. Close. La même encore.
เป็นไงลูก
Mm. Les deux sont bons. Moi, je dis.
เอาว่า มามีถูกใจน้องหมีมากค่ะ
Il est beau. Prends les photos.
Hein? Allez, au revoir. Alors, c'est à gauche. Ah, tu t'es pas venu, toi, c'est...
Joyeux Noël นะปะปี ขอให้ปะปีมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีวันคริสต์มาสค่ะ ดินตรงนี้ยังยังไม่เซ็ตตัวดีก็ยังไม่ได้เอาหินจารึกมาวางตั้งไว้นะคะ ให้ดินเข้าที่เข้าทางก่อนค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ร่างของคุณแม่ของคุณปู่กับคุณปู่อยู่ร่วมกันนะคะ นี่ค่ะ อย่างชื่อก็มีชื่อก็มีสองชื่อนะคะ ชื่อคุณปู่แล้วก็ ชื่อของคุณแม่ของคุณปู่ค่ะ อยู่ด้วยกันค่ะ